มาดูตอนเขาจะรีดให้แผ่นมันโค้ง ให้แผ่นมันโค้งออกมานี่ครับออกมาแล้ว แผ่นออกมาแล้ว ตืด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  ตรงนี้ก็ไหลเข้าไปครับรีดเข้าไปแล้วก็ดัดโค้งออกมา สวยงามมากเลย โน่นครับจะดัดออกโค้ง เป็นแผ่นหลังคาโดมครับตรงนี้สนาม สนามกีฬาจะทำเป็นโดม ก็มีแผ่นหลังคา เราก็จะดัดโค้งออกมา นะครับให้ดูยาวๆเลยครับแผ่นนี้ก็จะรีดเข้าไปครับ จากแผ่นนี้รีดเข้าไปแล้วก็กลายมาเป็นแผ่นที่ออกมาแบบนี้ อันนี้ก็เลื่อนเข้าไปแผ่นนี้ก็ขยับออกมา สุดแล้วครับ ก็จะเป็นโค้ง อาจจะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับเพราะว่าผมให้ดูเพราะว่า อาจจะดูใกล้ไม่ได้ เพราะมันอันตราย ลากไปครับจะเป็นโค้งครับ โค้งองศาพอดี แผ่น แผ่นนี้ก็รีดเข้าไปแล้วครับ